สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 นะคะ เรามาเจอกันใน EP นี้นั้นเป็น EP ที่ 14 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 แล้วนะ แนวทางแอบอ่านตามรายชื่อแล้วก็จะเรียงตามนั้นเลยนะคะ EP นี้จะเริ่มที่แนวทางของแอดสวนแตงนะคะ แนวทางของแอดทิศทัตโก แนวทางของหวยประชานิยม แนวทางของเลขเด่นอินทรเทวนครซึ่งเป็นเด่นบนนะคะ แนวทางของชุด 3 ตัวเลื่อนสนั่นเมือง แนวทางของแอดน้อยคอนหวัน แนวทางของชุดเน้นแอดประกอบเหมือนมณีเพชรนะคะ เพิ่มเติมมานะ แนวทางระดับบนแอดญาธิปแล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับบนแอดระเด่นนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากัน เริ่มที่ในทางของแอดสวนแตงนะสำหรับเจ้านี้นะคะงวดที่แล้วเข้าไหมเข้าตัวไหนบ้างนะคะ เข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น 6 กับ 0 ใช่ไหมคะ ได้ 6 0 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้ 09 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะสำหรับในงวดนี้นะคะ ได้มาเรียบร้อยนะ แนวทางให้ชุด 3 ตัวและ 2 ตัวเรามาดูชุด 3 ตัวกันก่อนนะคะ ก็จะมี 907 994 972 772 959 664 672 และ 950 ส่วนชุด 2 ตัวนะคะ เลขเด่นที่ 9 ให้ 2 ตัวมาก็จะมี 91 92 95 และ 96 นะ ส่วนเด่น 7 นะคะ ให้ 2 ตัวมาก็จะมี 70 78 72 และ 79 นะคะ งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าแอดสนแตงจะเข้าอีกหรือเปล่า มีใครที่รอไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแนวทางของแอดทิศท่าตะโกนะคะสำหรับผู้ที่แล้วเข้าแนวทางที่เป็นเลขเด่น0ใช่ไหม0นั้นนะคะ อยู่ที่หลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่างแล้วได้ 0 6 2 ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ แอดทิศท่าตะโกให้มาแนวทางเด่นบนล่างที่ 5 กับ 9 นะคะให้ 2 ตัวมาก็จะมี 50 51 57 58 91 93 95 และ 97 นะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะเข้าอีกไหมแอดทิศทัตโกนะคะ ฝากไปด้วยนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูแนวทางของ หวยประชานิยมนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นต้องบอกว่าหลุดใช่ไหมคะใช่ไหมหลุดเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ได้มาแบ่งปันแล้วนะคะ ให้มาแนวทางเลขเด่นที่ 0368 นะคะ 0368 แล้วให้ 2 ตัวมาด้วยนะคะก็จะมี 02 04 05 07 09 32 34 35 37 39 62 64 65 67 69 82 84 85 87 และ 89 นะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่าหวยประชานิยมเจ้านี้แอดลงให้ประจำนะคะแต่จะมาไวหรือช้านะคะก็ดูที่ว่าแอดจะได้มาตอนไหนนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าหวยประชานิยมจะเข้าหรือเปล่านะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ เลขเด่นบนอินทรเทวนครนะคะสำหรับคนที่เรียนเข้าไหมเข้าที่เลข9นะ9นั้นนะคะอยู่ที่หลัก10บนนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะคะ1มิถุนายนนะคะก็ให้แนวทางเด่นบนอินทรอยู่ที่5 6 7 8นะคะดูกันนะคะว่า4ตัวนี้จะมาบนอีกหรือเปล่านะคะเด่นบนอินทรเทวนครนะต่อไปนะคะเรามาดูแนวทางของ ชุด3ตัวทั้งตรงทั้งโต๊ดของเรือนสนั่นเมืองนะคะ ให้มาก็จะมี026 056 066 426 456 และ466 เจ้านี้นะคะต้องบอกว่าปกติแล้วนะแอดจะได้มาที่เป็นแนวทางชุด2ตัวล่างนะคะงวดนี้แอดได้มาเป็นชุด3ตัวก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะและสนามเมืองนะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของแอดน้อยคอนหวันเจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะนานๆทีเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดได้มาเป็นชุดบนล่างนะคะก็จะมี097 97 59 950 50 185 85 891 91 แล้วก็951 51 นะคะลุ้นกันว่าค่ะว่าจะเข้าหรือเปล่านะแอดน้อยคอนหวันต่อไปค่ะเรามาดูแนวทางของชุดเน้นแอดประกอบหมุนมณีเพชรนะคะให้มางวดนี้คือ879 78 79 และ 89สำหรับชุดที่เป็นชุดเต็มแอดลงให้เรียบร้อยนะคะก็สามารถที่จะย้อนดู EP ได้เลยนะคะเพราะว่า แอดนั้นจะขึ้นชื่อไว้แต่ละ EP นะคะที่หน้าปกนะ ต่อไปค่ะเป็นแนวทางเลขดับเริ่มที่เลขดับของ แอดดาทิปซึ่งเป็นดับบนงวดที่แล้วให้ดับบนที่1ผ่านไหมผ่านนะคะเพราะว่าออกอะไรออก690นั่นเองไม่มีเลข1เนาะสำหรับในงวดนี้นะคะแอดทิปบอกว่าให้ดับบนทุกหลักอยู่ที่8นั่นเองก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะ และเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับบนแอนระเด่นนะคะสำหรับดับล่างแอดลงให้ไปแล้วนะคะ ก็ฉบับนี้เป็นดับบนงวดที่แล้วให้ดับบนที่8มันผ่านไหมผ่านเนาะเพราะว่าออกอะไรออก690นั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้นะแอดระเด่นบอกว่าให้ ดับบนอยู่ที่ 9 นะคะ ก็ลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่านะคะสำหรับเลขดับนั้นนะคะแอดจะลงไว้ที่ท้าย EP นะ ท่านไหนนะคะที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย EP ได้เลยนะคะ หรือท่านใดอยากตามหาแนวทาง สามารถหาได้ที่หน้าปก EP แต่ละ EP ได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปแต่ละคลิปนะแอดก็จะหาแนวทางมาให้ แต่ว่าถ้าแอดหาเจอก็จะลงให้นะคะ หรือแนวทางไหนที่มี ตัวเลขค่อนข้างน้อยแอดก็จะตอบคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ หรือแนวทางที่ มี ตัวเลขเยอะนะคะแอดก็จะลงเป็นรูปภาพให้นะคะ ในกรณีที่ได้ข้อมูลมานะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แอดนะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ไหนเนาะ EP ที่ 14 ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2567 แล้วนะคะ แล้ววันนี้จะลงในทางให้ทั้งหมด 2 EP ติดต่อกันต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอะไรเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ หลายท่านก็ทำงานต่อ หลายท่านก็หยุดนะคะ ก็ ในเวลาว่างก็ค่อยเข้ามาดูกันนะคะ ค่ะ แล้วถ้าท่านใดที่ดูแล้วชอบนะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันต่อไปและ EP ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ